สามล้อต่อเติม minibus สองแถว by Sumota มาชมกันเลยครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรถสามล้อถูก Sumota นะครับสามล้อเจ้าเดียวที่จดทะเบียนได้วันนี้ผมจะพามาชมกับรถสามล้อต่อเติมแบบสองแถวหรือก็คือ minibus ของเรานั่นเองนะครับ ข้างหลังนี่นะครับลูกค้า request มาว่าตัวเนี้ย พับพับได้ด้วยก็คือเป็นตัวของ กับบันไดขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยต่อเติมเป็นสองแถวนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับไว้ส่องสว่างโดยสารเวลากลางคืนสะดวกสบายแน่นอนนะครับไม่ต้องติดไฟเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสองแถวมาตรฐานเลยของเรานะครับต่อเติมแบบ minibus นั่นเองนะครับ หลังคาผ้าใบนะครับห้าด้านเช่นเคยครับผม ที่สำคัญเลยจดทะเบียนได้วิ่งได้ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับเป็นรถ Smarty Pro นะครับรถรุ่นเล็ก รถน้ำมันไซส์ S ของเรานั่นเองนะครับมีเกียร์ slow ขึ้นเขาได้นะครับทุกคนวิ่งได้ทั่วประเทศไทยทุกสภาพอากาศทุกสภาพสมรภูมิรบแน่นอนครับผม ทุกคนอยากรู้ไหมครับราคาเท่าไหร่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับรถสามล้อ Smarty Pro พร้อมต่อเติม minibus แบบนี้นะครับเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม